อยู่ที่กิ่วฝิ่นนะคะ แล้วก็เจอพี่กับ น้องที่ร้านกาแฟสุธีวันที่ป่าเมี่ยงมาขายกาแฟตอนเช้า พี่เจษกับน้องเหมียวนะคะ ถ้าใครมาแวะป่าเมี่ยงก็ แวะป่าเมี่ยงก็ไปหาพี่เขาที่ร้านกาแฟ แต่ถ้ามากิ่วฝิ่นก็มาร้านนี้ได้เลยตอนเช้าๆป่านจะอยู่ที่แม่กำปองแล้ว จริงๆทางมาจากป่าเมี่ยงอ่ะไม่ยากนะ มันไม่เท่าที่ขุนแปะที่ป่านมา เพราะว่าที่ขุนแปะที่ป่านมาเหมือนทางยากกว่า ทางที่ขึ้นขุนแปะไปอะยากกว่า แต่ว่าทางที่มาจากป่าเมี่ยงมาที่เนี่ย ไม่ยากเลย ธรรมดามากๆ เพียงแค่มันมีโค้งแค่แบบประมาณ 2-3 โค้งเฉยๆ ที่แบบมันโค้งเป็นทางลงลึกๆอะ ถ้าลงมาไม่ยากขึ้นไปก็ไม่ยากอะดูแล้วอะ อุ้ย มีร้านขายนี้ด้วยอะ น่าซื้ออะ น่ารักอะ เดี๋ยวค่อยมาแวะดีกว่า นี่เป็นจุดเช็คพอยต์ ลูกปะ เฮ้ย น่ากินสตรอเบอรี่ ไข่ปาล์ม อันนี้ร้านฮิตไส้อั่วแม่นิ่มมาลุ้นว่าจะมีรังผึ้งนึ่งหรือเปล่า อุตส่าห์ถ่อมาเราต้องได้กินรังผึ้งนึ่งนะ หรือว่าช่วงนี้มันไม่มีผึ้งวะ มันอาจจะไม่มีผึ้งก็ได้นะ อาจจะไม่มีผึ้งก็ได้ หรือจะมีหรือจะไม่มี ไม่มีร้องไห้เลยนะอุตส่าห์มา ร้านสุดท้ายแล้วอะ
วันนี้
หอหนึ่งปูอ่อง มีปูอ่องด้วยเหรอ
โน่นครับนี่นะ
นี่ ปูอ่อง โอ้ยนี่ไงเจอแล้ววันนี้ นี่แหละที่เรามาตามหา เจอแล้วสับขับรถมันตั้งใจ อันนี้ขายยังไงอะคะ
กระทง50
อะไรนะคะแม่
กระทงละ50
เอาสองกระทงเลยค่ะ
ปากนะ
เอาสองกระทงเลย มาไกล
ข้าวเหนียวไม่ต้องง่าย
เนี่ยอันนี้50เนี่ย
จ้ะ
อันนี้ก็50เนี่ย
จ้ะ
100
100เนาะ
แถมให้หน่อย
โอ้สมาขับรถมาไกลมาก โอ้โห
อันนี้บ่กินเนี่ยเอามัดถุงไว้ก่อนเนาะ
ค่ะแม่ มันจะแบบ เค็มๆ มันๆ อร่อย หรือว่าจริงๆ ป่านควรจะต้อง ถ่ายมุมนี้ ได้แล้วมาแค่ซื้อรังผึ้งนึ่งกับ อันนี้คือสายตายังมองหาของกินอยู่นะ รังผึ้งนึ่งกับปูอ่องอุ้ยเดี๋ยวไปช้อปปิ้งก่อน ไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งร้านนี้ต่อนะ มันมีหลายสีมากเลยนะ มันมีสี ดำ เนี่ย ดำชมพูน้ำตาลเข้ม แต่ว่าปันใส่สีเนี้ยสวย ปันก็เลยเอาสีนี้ ปันมีหมวกสีน้ำตาลเยอะมาก แต่ว่าเอาสีนี้แหละ ไปแล้วเดี๋ยวกลับเชียงดาวดีกว่า ถ้ามันจะเร็วขนาดนี้กลับบ้านเชียงดาวดีกว่า ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ค่าจอดรถ 20 บาทนะคะ มาก็อย่าลืมบริจาคด้วย ไปแล้ว